สวัสดีครับผมนี่เราอยู่กันในสถานที่จัดงานเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นี่ก็เวทีคอนเสิร์ตนะนี่เขากำลัง sound check ฮะ sound check อยู่นะ นี่เขาก็เดินคุมนะฮะพี่เป่านะ อันนี้ป้ายสปอนเซอร์นะจริงๆต้องมีชื่อเราอยู่ด้วยนะฮะแต่รอบนี้พี่เขาลืมนะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้รอบหน้าแล้วกันนะ นี่พี่เขาก็ทำการฟิตซ้อมร่างกายนะฮะนี่ จริงๆเขาให้ขึ้นไปฝึกซ้อมได้นะสำหรับใครที่สนใจนะแต่เราไม่เอาดีกว่านะเดี๋ยวจะโดนลุมกระทืบเอานะ <laughs> นี่ก็โซนขายของที่ระลึกนะฮะแหมอยากจะได้ทุกคนเลยนะแต่เสียดายนะงบน้อยนะฮะรอบนี้นะ นี่เป็นโมเดลนะพีนัทกับเฟมดูเร็กนะฮะอยากได้เหมือนกันนะอันนี้เสื้อมือสอง อันนี้โซนด้านข้างนะฮะนี่บรรยากาศชิลๆนะฮะสำหรับการนั่งรอมวยปล้ำนะฮะ นี่เราก็จัดน้ำมา2แก้วนะฮะแล้วก็เค้ก1ก้อนนะล่อไปเกือบ300นะ <laughs> อันนี้ก็เตรียมงานจะเริ่มแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราว้าไปตอนเริ่มงานกันเลยดีกว่าไป
เจโยเจโยเจโย แชมป์มหาชัยแชมป์มหาชัยแชมป์มหาชัย แชมป์มหาชัยแชมป์มหาชัย เออ เอ้ย เอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ย โอ้ย เอา มัวแต่แอค โอ้ยโอ้ย เอ้ยโอ้ย โอ้ ย
รถไฟไว้รถไฟ
ปั๊ม เออเอา ลาดเวน เฮ้ย รอบที่สอง โอ้ย เฮ้ยนานจัง โอ้ โห โอ้ โอ้ย โอ้ ย ไม่ยอมไม่ยอม โอ้ เอาโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
เอาแล้ว
โดนเลย โดนแล้ว 1 2
เฮ้ คูมา คูมาคูมาคูมา คูมา คูมาสุเขา เฮ้
โอ้ฮัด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 
เอ้ย
โม
กูมาสู้หน่อย
โอ้
เอ้ย
2 3 4 5 6 โอ้
โอ้ย
เอ้ย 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 โอ้ยเอ้ย เอ้ย
โอ้ย
มาทำไม มาทำไม โอ้ เอา โอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูมา กูมา
แพนด้า
กูมา เฮ้ยโอ้ยไส้แตกครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย
สับเอ็กด้วย
โอ้ย
โอ้ย เอ้ย โอ้ยตาเลย โอ้ย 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 โอ้ วอสตองเกต โอ้ย โอ้ยไดเวอร์ เอ้ยยังเอ้ย เลนเอาสะอาดเลย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้คู่ฮันคู่ฮันคู่ฮันเฮ้ย เฮ้ย one two three. วัสนะวัสนะวัสนะ วัสนะวัสนะวัสนะ เอเรียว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  ไซเปอร์ไซเปอร์ไซเปอร์ เออเออ โอ้ย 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 โอ้เล่ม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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
แถม
เออโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โกเลมโกเลม โอ้ย โอ้ย
จุกโอ้ย โอ้ย
โอ้ย โอ้ย Six, 7, 8, 9, 10. โอ้เอา โอ้
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ย Come on! โอ้
เฮ้ย
16
โอ้ย
17. เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอา
โอ้ย โโอ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย One, two, three.
โอ้ยโอ้ยอือ อือ พี่นัท
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
พี่นัท พี่นัท โอ้ย โอ้ย
Come on, Flame Drake.
ดูมันถ่ายลงพื้นเห็นปะ โอ้ย โอ้ยไฟดับเลย จัดกระดูกครับ โอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
And the first ever King of Thai Wrestling Champion,
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับอีเวนต์ใหญ่แห่งปีนะครับผมแหมมีครบทุกรสชาติเลยครับบรรยากาศที่เป็นกันเองอย่างสุดๆนะครับผมนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่ส่งเสียงเชียร์กันอย่างบ้าคลั่งนะก็อย่าลืมนะติดตามมวยปล้ำไทย TOP DOJO กันด้วยเด้อจากลากันไปด้วยบรรยากาศหลังจบโชว์ละกันนะครับผมขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนจบนะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ
วัยรุ่นวัยเรียนวัยนักเลงกูไม่คิดจะกูไม่ใจนักเลงใช้ชีวิตกวนตีนแบบล่าในที่เองฝันป้ายเทวดาสุดท้ายกันนักเลง กูก็คิดแค่ตอนเพื่อนสู่เพื่อนสู่จินตนาการสู่ความฝันเพื่อกับปั๊บโลกไอ้พวกเด็กคือมันยังเป็นพี่บ้านาอายัดสมองมาถึงตอน15นี่ยังไงล่ะตัวข้าเด็กดีหรือเด็กบ้าหรือว่าลาซาทุกคน ชีวิตข้าชีวิตกูไงพวกมึงก็อยากจะลองดู Everything you want, let you go จ้างแป้งอะไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไงพวกมึงก็อยากจะลองดู Everything you want, let you go จ้างแป้งอะไรกูไม่สนใจชีวิตกูตอนที่12รู้จักเพลงเคยบอยตอนที่13ก็ดูบุหรี่เพราะว่าเฮบอยอายุ14ยังเห็นคนที่เป็นประจำตอนอายุ15รู้จักไฟลอยและกระดาษลอยเขาถามว่าคุณจะเป็นนักเลงอยู่ในตลาดไม่ฟังคำบอกครูบาอาจารย์ผู้เรียนตลาดบอยเขาบอกว่าวันนั้นเราไม่ใช่กับคนมาปากปัดจริงแล้วก็กลับมาการที่เขาไปขอประกาศที่จะเปลี่ยนมาเป็นเพื่อพัฒนาแต่แค่ไม่กี่ปีต้องเป็นตัวเวทนาแค่กูไม่อยากเป็นเทวดาโลกหัวคุยอะไรที่มึงไม่เว้นขึ้นมาไอ้พวกมันเกี่ยวเรื่องอะไรกับปัญญาอีกสักพักก็กินได้ก็ยังไม่ถึงเวลาวันที่กินได้ไม่มีทางที่กูจะกินว่าเพียงแต่เยอะกันแค่ตอนสี่กูมาตอนมันอยู่ในไร่กันในหูเลยนะไม่รู้ว่ามึงดูหนังไอ้เจ้าสาวรู้เลยอ้าวเอกมัยทองหล่อรัชดาจะถามว่าพัฒนาจะมาถึงพัทยาโลกสัตว์เทสัตตามึงจะมียากมึงไม่ต้องมาถึงกูกูหนีภาพมาแล้วกูจะ กูไม่พูดอะไรเพราะมันไม่ใช่ชีวิตกู ชีวิตข้าชีวิตกูแต่ยังเริ่มมึงก็อยากจะลองลองกูไอ้ไม่ใช่ชีวิตหรือเล็กกูโต แค่อะไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูแต่ยังเริ่มมึงก็อยากจะลองลองกูไอ้ไม่ใช่ชีวิตเล็กกูโต แค่อะไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกู